สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวพระสถูปในรูปลักษณ์แบบวัชรยาน นี่เป็นรูปลักษณ์ในหนึ่งในแปดของเออวัชรยานนะคะ ก็คือเป็นพระสถูป of Enlightenment เป็นพระสถูปแห่งการตรัสรู้ นะคะ ขนาดนี้จะมีขนาดที่ สามสิบสอง เซนติเมตรนะคะ เป็นงานวัสดุทำจากแก้วคริสตัลนะคะเออบอกเลยนะคะว่านี่คือตัวสินค้าที่เป็น ยอดนิยมของ stupa เลยนะคะ ลูกค้านี่จะชอบมากเลยนะคะ เพราะด้วยว่า ด้วยของเกรดวัสดุงานของเขานะคะ ก็จะเป็นงานวัสดุคุณภาพหมดเลยนะคะ เป็นงานแก้วนะคะ แก้วคริสตัล เค เก้า นะคะ ด้านบนนะคะนี่จะเป็นยอดฉัตรก็จะมี ตรงนี้สีเหลืองเป็น ตัวแทนนี่เป็นสุตตะ พระสูตรเป็นตัวแทนการแทนค่าของพระสูตรพระธรรมคำสอน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นพระสูตรปรัชญาปรมิตานะคะ นี่นะคะ ที่เขาจะบรรจุมนต์ธรณีมนต์ลงไปเล็กๆนะคะ ก็เรียกว่าถูกต้องตามตำราของเขาเลยนะคะ เพราะว่าเอ่อเขาบอกว่าพระสถูปเนี่ยเป็นตัวแทนของพระวรกายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็เป็น สถาปัตยกรรมที่เอาไว้ใช้บรรจุพระธรรมคำสอนนะคะ นี่ก็จะมีพระธรรมคำสอนนะคะที่เป็นการแทนค่าด้วยพระธรรมนะคะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ช่องบรรจุของรูปลักษณ์นี้จะมีสองช่องนะคะ อันนี้ด้านบนนะคะ สามารถบรรจุได้นะคะ หนักเลยค่ะ น้ำหนักอยู่ประมาณ สามจุดแปด กิโลค่ะ ตรงนี้อีกช่องหนึ่งนะคะ ตรงนี้อยู่ที่ประมาณ สี่เซนติเมตรนะคะ เอ่อ สี่เซนค่ะ ใช่ สี่เซน นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ลองมาชมในเพจได้นะคะ ค่ะ